เทแม่งเหม็นนะเนี่ยครับ อุ้ยกินได้ด้วย อุ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่ขาดด้วยขาด วันเสาร์ ขยันทำด้วยไอ้สัตว์ อะไรวะ
ใครจะเป็นที่สุดของตัวตึงนักชิม วันอาทิตย์นี้ สามทุ่มสี่สิบห้า และทาง YouTube สี่ทุ่มสี่สิบห้า รู้กัน
โอ้โห